สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับ เงาไร้หัวข้างทาง และเสียงลึกลับในค่ายร้าง ค่ำคืนนี้เอ่อเรามีเรื่องจากทางบ้านนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงเลยของคุณพลอย คือเธอเจอเรื่องขนขนลุกมาสองเรื่องสองช่วงเวลาเลย แต่ว่าเอ่อความน่ากลัวนี้ไม่แพ้กันเลยครับ เริ่มเรื่องแรกกันก่อนเลยไหมครับ เรื่องนี้เกิดตอนคุณพลอยยังเด็กอยู่เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ เล่ามาเลย
ครับ ตอนนั้นครอบครัวคุณพลอยกำลังเดินทางไปเที่ยวเอ่อจังหวัดชลบุรีกัน ทีนี้จุดสำคัญมันอยู่ตรงช่วงเวลานี้แหละครับ คือเป็นตอนเย็นแล้วแบบโพล้เพล้เลย แสงกำลังจะหมด ฟ้าเริ่มมืดๆ บรรยากาศมันก็จะนิ่งๆ เงียบๆ ลงหน่อย
อะฮะ บรรยากาศแบบนี้มันชวนให้เจออะไรแปลกๆ ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คุณพลอยบอกว่าก็จำไม่ได้เป๊ะๆนะครับว่าถนนเส้นไหนส่วนไหนของชลบุรี แต่ที่จำได้แม่นเลยคือ รถกำลังจะผ่านหน้าค่ายทหารที่หนึ่ง
ค่ายทหารก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกเอ่อครึมๆเข้าไปอีกนะคะ
ครับผม ตอนนั้นคุณพลอยก็เด็กๆอะนะ นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มองนู่นมองนี่ไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งแบบสายตาเหลือบไปเห็นศาลารอรถริมทางเข้าพอดี
ศาลาริมทาง location ยอดฮิตเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ แล้วที่ศาลานั่นเอง คุณพลอยก็เห็นเอ่อมีผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งนั่งอยู่ด้วยกัน ลักษณะเหมือนเขากำลังคุยกันหรือรอกันอยู่ แต่สิ่งที่มันแปลกมากๆ คือ ทั้งสองคนนั่งนิ่งสนิทเลยครับ นิ่งแบบผิดปกติมาก
นิ่งแบบเหมือนรูปปั้นเลยเหรอคะ หรือยังไง
ประมาณนั้นเลยครับ คือนิ่งจนผิดสังเกต ตอนแรกก็อาจจะแค่สงสัยนิดหน่อย ไม่ได้คิดอะไรน่ากลัว สายตาก็มองค้างอยู่ที่ภาพนั้น แล้วจังหวะที่รถมันเคลื่อนตัวผ่านศาลาไปแล้วนิดหนึ่ง คุณพลอยยังคาใจอยู่ ก็เลยหันกลับไปมองอีกที ผ่านกระจกข้างรถ
ค่ะ แล้วเห็นอะไรคะตอนนั้น
ภาพที่เห็นนี่ คุณพลอยบอกว่าแทบลืมหายใจเลยครับ
โห
คือชายหญิงคู่นั้นยังนั่งอยู่ที่เดิมเป๊ะ ตัวตรงนิ่งเหมือนเดิม แต่ว่าแต่ว่าทั้งคู่ไม่มีหัวอยู่บนบ่าแล้วครับ
ฮะ จริงเหรอคะ ไม่มีหัว
ครับ หัวของผู้ชายก็ไปอยู่ในมือของผู้ชายเอง ส่วนหัวผู้หญิงก็อยู่ในมือของผู้หญิง เหมือนกำลังถือของอะไรสักอย่างอยู่
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ แค่นึกภาพตามก็น่ากลัวมากแล้ว การเห็นอะไรแบบไม่ครบส่วน โดยเฉพาะหัวเนี่ย มันมันรบกวนจิตใจมากเลยนะ ยิ่งเป็นเด็กเห็นนี่คงช็อกไปเลย
ช็อกมากครับ คุณพลอยบอกตอนนั้นคือสับสนไปหมดเลย เหมือนฝันร้าย เหมือนภาพหลอน มันไม่น่าเป็นจริงได้ แต่ก็เห็นอยู่ตรงหน้า แล้วตอนนั้นเอง คุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างหน้า เหมือนท่านจะรู้ หรืออาจจะเห็นเหมือนกันก็ได้ ท่านค่อยๆ เอื้อมมือมาข้างหลัง แตะแขนคุณพลอยเบา
ค่ะ
แล้วก็ส่ายหน้าชาๆครับ เป็นเชิงว่าไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องทักนะลูก อะไรประมาณนั้น
อ๋อ เหมือนเป็นสัญญาณว่า อย่าไปยุ่ง อย่าไปสนใจ เหมือนเป็นความเชื่อด้วยนะคะ ว่าถ้าทักแล้วเขาอาจจะตามมา
ครับผม หลังจากนั้นในรถก็คงเงียบกริบเลย บรรยากาศคงอึดอัดน่าดู จนกระทั่งกลับถึงบ้านเรียบร้อย พออะไรอะไรเข้าที่แล้ว คุณแม่ถึงค่อยๆ มาถามคุณพลอย
ถามว่าอะไรคะ
ถามเรียบๆแต่จริงจังเลยครับว่าเมื่อกี้เห็นใช่ไหมลูก คุณพลอยก็พยักหน้า ค่ะแม่หนูเห็น
แล้วคุณแม่ว่าไงคะ ท่านตกใจไหม
ท่านก็ไม่ได้ตกใจมากนะครับ แต่บอกว่าไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะ ไม่ต้องกลัว แต่คุณพลอยบอกว่า ในใจตอนนั้นคือทั้งงง ทั้งกลัว มันสับสนไปหมดไม่รู้จะรู้สึกยังไงดี
ก็คงเป็นอย่างนั้นละค่ะ เด็กเห็นอะไรแบบนั้น
เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ พอวันรุ่งขึ้นครอบครัวก็ไปทำบุญที่วัดตามปกติ ทีนี้คุณแม่ก็มีโอกาสได้คุยกับเอ่อชาวบ้านแถวนั้นอาจจะคนขายลอตเตอรี่ หรือแม่ค้าหน้าวัดอะไรแบบนี้ ก็เลยลองเล่าเรื่องที่เจอเมื่อวานให้ฟัง
ค่ะ เล่าสู่กันฟังเรื่องแปลก
ปรากฏว่าพอเล่าจบ ป้าๆแถวนั้นก็แบบ อ๋อ อ๋อ กันใหญ่เลย
ๆ อ๋อ คือเขารู้เหรอคะว่าคืออะไร
ใช่ครับ มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า อ๋อ ตรงหน้าค่ายทหารนั่นน่ะเหรอ ไม่นานมานี้เอง มีวัยรุ่นชายหญิงเป็นแฟนกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งมา แล้วเสียหลักโดนรถใหญ่ทับตายคาที่ตรงศาลานั่นแหละ
โห ขนลุกเลยค่ะ เรื่องมันตรงกันเป๊ะเลย ทั้งสถานที่ ทั้งลักษณะที่เป็นชายหญิงคู่กัน
ใช่ครับ มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันพอดีเป๊ะเลย ยืนยันเลยว่าที่คุณพลอยเห็นน่ะ ไม่ใช่ภาพหลอนแน่
อาจจะเป็นช่วงเวลาโพล้เพล้นั่นด้วยมั้งคะที่แบบสื่อถึงกันได้พอดีทำให้คุณพลอยกับคุณแม่เห็นเข้า
ๆ เป็นไปได้ครับ อาจจะณช่วงเวลานั้นวิญญาณเขายังวนเวียนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ปรากฏให้เห็นพอดี
น่าเศร้านะคะ แล้วก็น่ากลัวด้วย อุบัติเหตุนี่มักจะมีเรื่องเล่าตามมาเรื่อยๆเลย เหมือนเขายังไม่ไปไหน
ครับผม นี่ก็เป็นเรื่องแรกของคุณพลอย ผีข้างทางที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าสลดใจไปพร้อม ๆ กัน
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังมีอีกเรื่อง เรื่องนี้ก็เกิดตอนคุณพลอยยังเด็กเหมือนกัน แต่คนละช่วงเวลา คราวนี้ไปเข้าค่ายลูกเสือครับ
อ๋อ เปลี่ยนบรรยากาศไปเข้าค่ายบ้างนะคะ
ครับ เข้าค่าย สาม วัน สอง คืนที่ต่างจังหวัด ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะ ทีนี้เรื่องมันอยู่ที่โรงนอนครับ เป็นโรงนอนใหญ่ ๆ เลย แล้วเตียงเป็นเตียงเหล็กสองชั้น วางเรียงกันเยอะมาก
นึกภาพออกเลยค่ะ โรงนอนแบบนั้น
ประเด็นคือเตียงชั้นสองเนี่ยมันอยู่ใกล้พัดลมเพดานมากไปหน่อย ใกล้แบบน่ากลัวครับ
อ่า กลัวอันตรายว่างั้นเถิด
ใช่ครับ เด็กๆก็เลยไม่มีใครกล้านอนชั้นสองกันเลย กลัวแบบนอนๆอยู่ มือไม้ไปโดนพัดลมเข้า ก็เลยแย่งกันนอนชั้นล่างหมด
ถ้าสมเหตุสมผลค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน
คุณพลอยเองก็ได้นอนชั้นล่างครับ แต่เตียงที่คุณพลอยนอนเนี่ย มีแค่คุณพลอยคนเดียว เตียงชั้นบนเหนือหัวขึ้นไป ว่างไม่มีใครนอน
โอเคค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
คืนแรกของการเข้าค่าย คุณพลอยก็ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วครับ เป็นเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาในโรงนอน
อืม
แต่ตอนนั้นคือเหนื่อยมาก ทั้งเดินทาง ทั้งทำกิจกรรมมาทั้งวัน ก็เลยพยายามคิดว่า เออ สงสัยเพื่อนเดินไปเข้าห้องน้ำมั้ง หรือเราหูแว่วไปเองเพราะเพลีย
ค่ะ ก็พยายามหาเหตุผลไปก่อน
เสียงเดินมันก็ดังอยู่เรื่อยๆนะ เกือบทั้งคืน แต่ก็ไม่ได้สนใจ พยายามนอนไป
แต่เสียงในความมืดแบบนั้นมันก็หลอนเหมือนกันนะคะ ถึงจะพยายามไม่คิด
ใช่ครับ ยิ่งไม่ใช่ที่ของเราด้วย พอมาคืนที่สอง คืนนี้มีรอบกองไฟ กลับมาก็ดึกกว่าเดิมอีก ทุกคนเหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆ หัวถึงหมอนก็หลับกันเลย
ค่ะ เข้าใจเลยเด็กๆทำกิจกรรมมาทั้งวัน
แล้วในความเงียบสงัดกลางดึกคืนนั้นเอง คุณพลอยก็ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว เสียงคนเดิน
มาอีกแล้ว
ครับ คราวนี้มันชัดกว่าคืนแรกมาก อาจจะเพราะมันเงียบจริง ๆ หรือเพราะเริ่มเอะใจแล้วก็ไม่รู้ คราวนี้คือรู้สึกตัวเต็มที่เลย หัวใจเต้นแรงเลย
แล้วทำยังไงคะทีนี้
ด้วยความสงสัยปนกลัวครับ ค่อยๆ ลดผ้าห่มลงนิดหนึ่ง ให้พอมองลอดออกมาได้ แล้วก็เพ่งมองฝ่าความมืดในโรงนอนไป
กล้านะคะเนี่ย เป็นดิฉันคงคลุมโปงอย่างเดียว
อาจจะอยากรู้มั้งครับ หรือคิดว่าเป็นครูเดินตรวจ แต่สิ่งที่เห็นนี่สิครับ โอ้โห
เห็นอะไรคะ
ไม่ใช่คนเต็มตัวครับ แต่เป็นเท้า เห็นแค่เท้าคู่หนึ่งลอยๆอยู่กลางอากาศ
แค่เท้า
ใช่ครับ เห็นชัดๆ ตั้งแต่ข้อเท้าลงไปถึงปลายเท้าเลย แต่ส่วนอื่นเหนือขึ้นไปหน้าแข้งเข่าตัว คือมองไม่เห็นเลย เหมือนไม่มีอยู่ตรงนั้น
โห อันนี้น่ากลัวไปอีกแบบนะคะ การเห็นอะไรครึ่งๆกลางๆแบบนี้มันยิ่งกว่าเห็นเต็มตัวอีก มันแบบจินตนาการไปต่อไม่ถูกเลย
ใช่เลยครับ คุณพลอยก็ตกใจ ขยี้ตาใหญ่เลย คิดว่าตาฝาดหรือเปล่า แสงน้อยหรือเปล่า แต่ก็ยังเห็นเหมือนเดิม เป็นเท้าลอยๆ คู่นั้น แล้วเท้าคู่นั้นมันไม่ได้ลอยนิ่งๆ ด้วยนะครับ มันค่อยๆเดิน เหมือนคนเดินเลย เดินมาหยุดตรงกลางโรงนอนพอดี ระหว่างเตียงคุณพลอยกับเตียงฝั่งตรงข้าม
แล้วแล้วมันทำอะไรต่อคะ หยุดแค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้นครับ หลังจากหยุดแป๊บหนึ่งเท้าคู่นั้นก็หันขวา แล้วสิ่งที่แบบเหลือเชื่อที่สุดก็คือ เท้าคู่นั้นเดินขึ้นเตียงชั้นสองของเตียงฝั่งตรงข้ามไปเลย
เดินขึ้นไปบนเตียงหมายถึงเดินในอากาศขึ้นไปเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนเราเดินขึ้นบันไดหรือปีนขึ้นเตียงปกติเลย แต่นี่คือเดินขึ้นไปในอากาศ ตรงไปที่เตียงชั้นสองที่ว่างๆเตียงนั้น
โอ้โห อันนี้คือเหนือธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ปรากฏตัวแต่มีการเคลื่อนไหวที่เฉพาะเจาะจงด้วย
คุณพลอยเห็นแค่นั้นคือช็อกเลยครับ สติแตกทำอะไรไม่ถูกเลย รีบดึงผ้าห่มคลุมโปง มุดอยู่ในผ้าห่มไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่กลัวขนาดนั้น
ๆ แล้วก็ไม่รู้หลับไปตอนไหนด้วยความกลัว รู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว มีครับ พอวันสุดท้ายวันเดินทางกลับ ตอนอยู่บนรถบัส คุณพลอยได้ยินเพื่อนกลุ่มหนึ่งคุยกัน
คุยเรื่องอะไรกันคะ
คุยกันว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงคนเดินทั้งคืนเลย แต่ไม่กล้าลืมตาดู กลัว เพื่อนคนหญิงก็บอก เออ ได้ยินเหมือนกัน
อ้าว แสดงว่าไม่ใช่แค่คุณพลอยคนเดียวที่ได้ยินเสียง
ถูกต้องครับ หลายคนได้ยิน พอคุณพลอยได้ยินแบบนั้น ก็เลยเขาไปคุยด้วยบอกว่า เราก็ได้ยินเสียงเท้าเดินเหมือนกัน
แล้วก็เลยเล่าเรื่องที่เห็นให้เพื่อนฟังเหรอคะ
ใช่ครับ ตัดสินใจเล่าเลย เล่าเรื่องที่แอบเปิดผ้าห่มดู แล้วเห็นเท้าปริศนา เดินขึ้นเตียงชั้นสอง ให้เพื่อนฟังหมดเลย
แล้วปฏิกิริยาเพื่อนเป็นไงคะ
เงียบกริบเลยครับ บางคนอ้าปากค้าง บางคนขนลุกซู่ คือกลายเป็นว่าคืนนั้นน่ะ เด็กเกือบทั้งโรงนอนเลยครับ ที่ได้ยินเสียงเท้าเดินนั่นจริง
โห เป็นประสบการณ์ร่วมเลยนะคะเนี่ย
ๆ ใช่ครับ เป็นประสบการณ์ร่วมที่ได้ยินเสียง แต่สิ่งที่พีคที่สุดคือ ในบรรดาคนที่ได้ยินเสียงทั้งหมด มีแค่คุณพลอยคนเดียวเท่านั้น ที่กล้าลืมตาดู แล้วก็ได้เห็นภาพเท้าคู่นั้นจริง
น่าทึ่งมากเลยค่ะ ที่หลายคนสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติ แต่มีแค่คนเดียวที่เห็นภาพ มันยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวนะคะ เหมือนกับว่าบางคนแค่รับรู้คลื่นได้แต่คุณพลอยรับภาพได้เลย
ๆ ครับผม ก็อธิบายยากนะครับว่าทำไมถึงเป็นคุณพลอยคนเดียว อาจจะเรื่องจังหวะดวงหรือสัมผัสพิเศษอะไรก็ว่าไป แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงจริง ๆ ครับ
ทั้งสองเรื่องที่คุณพลอยเจอมานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ น่ากลัวคนละแบบเลย
ครับผม และนี่ก็คือ สอง เรื่องราวจากประสบการณ์จริงของคุณพลอยนะครับ ที่เอามาแบ่งปันกันในคืนนี้ ทั้งเรื่องวิญญาณไร้หัวที่ศาลาริมทาง แล้วก็เสียงเท้าปริศนาในค่ายลูกเสือ
ฟังแล้วก็ยังขนลุกไม่หายเลยค่ะ
เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องแบบไหน กดติดตามเราไว้ แล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ